สวัสดีค่ะทุกคน โอปอเองนะคะ ตอนนี้โอปอก็ถึงที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะโอปอก็จะมารีวิวประสบการณ์การเดินทางคนเดียวให้ฟังนะ ในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เดินทางจากประเทศญี่ปุ่นไปยังประเทศแคนาดาค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะคะโอปอก็เป็นนักเรียนไทยคนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น ตอนนี้ก็อยู่ปีสี่แล้ว ก็ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอเข้าเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยที่แคนาดาอยู่ที่เขาเป็น partner กับมหาวิทยาลัยของโอปอ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะโอปอก็จะมารีวิวการเดินทางให้ฟังนะว่าการเดินทางแบบโซโล่จากประเทศญี่ปุ่นไปยังแคนาดานี่มันแบบ หนักหน่วงสุดขั้วขนาดไหน แล้วก็ระหว่างทางไปเจออะไรบ้างที่แบบ ท้อใจสุดๆ เกือบจะต้องกลับไปญี่ปุ่น เกือบจะไม่ได้มาแคนาดาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ กล้องสั่นมากแต่ไม่เป็นไรพอดีอันนี้ปั่นจักรยานจะเอาไปซื้อของที่ซูเปอร์แถวบ้านเนาะ แล้วก็ซื้อมาม่าญี่ปุ่นติดไปด้วย หลังจากนั้นปอก็ไปกินอาหารกับเพื่อนๆเนาะที่ร้านอาหารเกาหลีในเมือง วันนั้นดีใจมากเพราะว่าเพื่อนอบเค้ก red velvet มาให้กินด้วยนะ ชอบมาก หลังจากนั้นเราก็เดินกลับบ้านกันตามสไตล์คนตกบัส แล้วก็ซึมซับบรรยากาศเบปปุยามค่ำคืนครั้งสุดท้ายไว้สักหน่อย ก่อนที่ปอจะต้องกลับบ้านไปจัดกระเป๋าต่อ ตอนนี้ปอก็จัดกระเป๋าเสื้อผ้าเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ พวกเสื้อกันหนาวใหญ่ๆแบบนี้ที่มันพับไม่ได้ปอก็ต้องใส่ไปแบบนี้นะ ส่วนอันที่เหลือก็ที่แบบพอจะม้วนได้แบบพวกเสื้อผ้าชิ้นบางๆอะไรเงี้ยที่แบบพอจะทำให้แบบเป็นกลมๆอย่างนี้ได้ก็ม้วนๆแล้วก็ซ้อนๆกันไว้นะแบบว่าข้างล่างก็จะแบบมีอีกหลายชั้นเลยนะเพื่อที่จะแบบประหยัดพื้นที่ ตอนนี้ปอก็จัดกระเป๋าใบที่สองเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้ตั้งใจไว้ว่าจะจัดแค่ฝั่งเดียว เพราะว่าฝั่งนึงเนี่ยจะเอาไว้ใส่ของเวลาตอนขากลับเนาะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากขาตั้งกล้องอันเดียว ถึงเช้าวันบินแล้วนะ วันนั้นปอก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นมื้อสุดท้ายในเบปปุสักหน่อยก่อนที่จะบินไปต่างประเทศเนาะ แล้วก็ไปกินราเมงแถวบ้านกัน เสร็จแล้วปอก็ปั่นจักรยานกลับบ้านรอบสุดท้าย น่าเสียดายวันนี้ฟ้าครึ้มหน่อยเพราะฝนตก พอกลับมาถึงห้องเราก็ล่ำลาน้องบอกว่าเออฝากเฝ้าห้องหน่อยนะ เดี๋ยวกลับมา แล้วก็เดินไปขึ้นบัสเตรียมตัวไปที่สนามบิน วันนั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยที่มาส่ง แล้วก็เดี๋ยวอีก สี่ห้า เดือนไว้เจอกันใหม่นะ ตอนนี้ปอก็อยู่บนเครื่องกำลังบินจากสนามบินโออิตะไปสนามบินฮาเนดะนะ พอไปถึงปุ๊บเราก็ต้องนั่งรถเปลี่ยน terminal กันสักหน่อย เพราะว่าเครื่องที่ลงกับ flight ที่จะออกเนี่ยมันอยู่คนละ terminal กัน ระหว่างทางก็รู้สึกขอบคุณพนักงานสนามบินมากที่ช่วยยกกระเป๋าขึ้น bus เพราะว่าเราพะรุงพะรังเหลือเกินกระเป๋าเยอะเวอร์ คือเอาจริงๆแล้วมันก็ดูเป็น vlog ไปเรียนต่อที่ปกติดีเลยใช่ไหมอะคือมันดูไม่มีปัญหาอะไรเพราะบินในประเทศมันก็เรียบร้อยดีมากเลย ปัญหาอย่างแรกมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละค่ะทุกคน ก็คือว่าโอปอไม่สามารถเช็คอินที่จะขึ้นเครื่องเพื่อออกจากญี่ปุ่น แล้วก็บินยาวไปยังแคนาดาได้นะคะ ทริปของโอปอใช่ไหมคะไปเนี่ยมันจะเดินทางทั้งหมด สี่ ต่อด้วยกันนะคะ คือค่อนข้างน่าปวดหัวมาก ก็เนี่ยนะ สี่ ต่อที่ว่าคือออกจากเมืองที่เราอยู่เนี่ยไปถึงโตเกียว แล้วก็จากโตเกียวเนี่ยบินไปลงเมืองเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ หลังจากนั้นจากออสเตรียเนี่ยก็บินไปลงเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน แล้วก็จากเยอรมันเนี่ยก็ขึ้น flight สุดท้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตไปลงโตรอนโตแคนาดา <laughs> มันก็หนักหนาอยู่แหละ แต่เราก็แบบเออพยายามไม่มายเพราะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็ได้เอาไปใช้กับอย่างอื่นได้บ้างเงินที่จะเสียกับค่าตั๋วเครื่องบินแบบเรายอมเดินทางหลายต่อในราคาที่แบบถูกลง แต่ปรากฏว่าความพังมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคนกับกับตั๋วถูกกับการเดินทางหลายต่อกับการเดินทางหลายสายการบินเนี่ยนะ ก็คือว่าพอไปถึงเคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมปอก็พร้อมมากแบบมั่นใจมากว่าต้องไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าแบบเราก็เตรียมเอกสารมาแล้วนะ ทั้งแบบ student visa ที่แคนาดา study permit offer letter ของมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยก็แบบมั่นใจมากว่าไม่มีปัญหาแน่นอน ฝั่งทางฝั่งแคนาดา มันไม่มีปัญหาก็จริง แต่แบบที่มีปัญหามันคือตรงระหว่าง transit ในยุโรปนี่แหละพนักงานก็แบบไปคีย์ข้อมูลแป๊บนึงก็แก๊กก็แก๊กหลังเขาใช่ไหมแล้วแป๊บนึงเขาก็เดินมาถามว่าเออขอโทษนะคะ มีวีซ่า อี ยู ด้วยหรือเปล่า พอดีว่าที่ไป transit ที่เยอรมันอ่ะ มันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วปอก็แบบหืม ไม่ ไม่ ไม่มีค่ะ เขาก็แบบเออโอเค แป๊บนึงนะคะ เขาก็เดินกลับไป แล้วเขาก็โทรศัพท์แป๊บนึง แล้วก็เริ่มแล้วค่ะ สถานการณ์เริ่ม เริ่มเครียดละ แบบว่ามีอยู่ดีก็พนักงานก็เดินมาคนสองคนสามคนคือประมาณสี่คนรุมอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน ทำไปทำมาแบบนึงเขาก็เดินมาบอกว่าถ้าไม่มีวีซ่าก็ให้เช็คอินไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าจะเช็คอินเนี่ยต้องโทรไปติดต่อสายการบินที่จองตั๋วด้วย ให้เขาเลื่อน flight ให้มันเร็วขึ้นนะคะ จะได้ทำเรื่องตั๋วให้ได้ ด้วยความที่แบบเริ่มเริ่มลกแล้วใช่ไหม เขาบอกแล้วเราก็ทำหมด เราก็แบบโทรศัพท์หน้าเคาน์เตอร์ตรงนั้นเลย คือตรงนั้นอะผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วตั้งแต่ที่มาถึง เพื่อความแบบไม่สับสนนะ เราจะแทนชื่อสายการบินว่าสายการบิน A กับสายการบิน B นะ ก็คือสายการบิน A เนี่ยก็คือสายการบินที่ปอจองด้วย ไอตั๋วทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยที่ปอจองด้วยอยู่ที่สายการบิน A ส่วนสายการบิน B เนี่ยเป็นสายการบินที่จะพาปอบินออกจากญี่ปุ่นไปเวียนนาแล้วก็ไปเยอรมันนะก็คือเป็นสายการบินที่พาเราออกจากญี่ปุ่นไปต่อเครื่องที่เยอรมันอีกทีแล้วจากเยอรมันไปแคนาดาเนี่ยสายการบิน A เนี่ยก็จะเป็นคนพาไป พอสายการบิน A รับสายปุ๊บใช่ไหมปอก็ถามเขาเลยว่าเออเคาน์เตอร์ที่มาเช็คอินด้วยเนี่ยสายการบิน B เนี่ยบอกว่า transit flight เนี่ยมันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เยอรมันเขาโหลดกระเป๋าให้ไม่ได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เราต้องแก้ยังไง สายการบิน A ก็บอกว่าก็สิบนาทีมันดูไม่น่ามีปัญหาเลยนะทำไมเขาถึงไม่ให้เช็คอินทำไมถึงไม่ให้ผ่านเข้าไป คือตอนแรกปอก็จะให้โทรศัพท์เขาคุยกันเองแล้วอย่างที่เคาน์เตอร์อะสายการบิน B อะต่อสายตรงหาสายการบิน A ยังโทรไม่ติดเลยแล้วแบบจะให้พนักงานคุยด้วยอะพนักงานเคาน์เตอร์สายการบิน B ก็เป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาแบบพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็คือถ้าเราคุยเองอะมันง่ายกว่าอยู่แล้วคือสายการบินสองสายการบินเนี้ยยังติดต่อกันเองไม่ได้เลยแล้วปอก็ต้องเป็นคนแบบคุยจัดการเองหมดทุกอย่างเลยคือแบบคุยไปคุยมาใช่ไหมเขาบอกก็แค่สิบนาทีเองทำไมเขาถึงไม่ให้ผ่านอะไรอย่างนี้ แต่นั่นแหละค่ะสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไงการบินญี่ปุ่นก็บอกว่าสิบนาทีเกินมาก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีปัญหาของระบบอะไรเงี้ยมันจะใส่ข้อมูลไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องให้สายการบิน A เนี่ยไปเลื่อนไฟให้อยู่นะ ก็นั่นแหละค่ะก็เลยบอกเขาว่าเออช่วยเลื่อนไฟให้หน่อยได้ไหมให้มันเข้ามาอยู่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเจ้าหน้าที่เขาก็รับเรื่องแล้วเขาก็หายไปแป๊บหนึ่งแล้วสักพักใหญ่ๆเขาก็กลับมาแล้วเขาก็บอกว่า เออเสียใจด้วยนะคะเราไม่มี flight แล้วไม่สามารถเลื่อนตั๋วให้ได้สุดท้ายนะมันก็เลยจบที่ว่าทางเราก็ต้อง cancel สายการบิน A cancel ออกไปหมดเลยเพราะว่าไอสายการบิน A เนี่ยเขาก็แบบบอกมาว่าแก้ตั๋วแค่ flight เดียวกระจึกเดียวอะทำไม่ได้นะต้องล้างทั้งระบบเลยปอก็แบบ โอเค whatever โอเคช่างมันกับสายการบินนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาทางไปเอาดาบหน้าก็เลยแบบสุดท้ายก็ให้เขา cancel ไปหมดทั้งยวงแต่ต้องขอเล่าเท้าความนิดนึงเพราะว่าเรื่องตั๋วเนี่ยมันมีประเด็นมาตั้งแบบตั้งแต่หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก่อนที่จะออกเดินทางแล้วแหละคือช่วงหนึ่งสองอาทิตย์ก่อนออกเดินทางอ่ะปอก็ได้รับเมลมาจากสายการบิน A บอกว่าเออหนึ่งใน flight ของ you ที่จะไปแคนาดาโดน cancel นะติดต่อกลับหาสายการบินด้วย เราก็เลยโทรศัพท์ไปถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม flight โดน cancel ก็คือ flight ตัวที่โดน cancel อ่ะเป็น flight ขาจากญี่ปุ่นไปลงเยอรมัน ซึ่ง flight เนี้ย operate โดยสายการบิน B ที่เป็นสายการบินญี่ปุ่น เขาก็บอกว่า เออสายการบิน B เนี่ยเขา cancel flight เพราะว่าเขาไม่อยากบินผ่านรัสเซียนะมันมีสงครามรัสเซียยูเครนอยู่เขาไม่อยากบินผ่าน ปอก็เลยบอกว่าถ้างั้นช่วยเลื่อนตั๋วให้หน่อยได้ไหม สายการบิน A ที่คุยโทรศัพท์ด้วยเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเลื่อนตั๋วให้แล้ววันนั้นที่คุยโทรศัพท์กันเนาะปอก็ถามในสายเลยว่า เออถ้าไป transit ที่เยอรมันเนี่ยมันต้องใช้เอกสารอะไรไหมเขาก็บอกว่าถ้ามีผลตรวจโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็เข้าได้ไม่มีปัญหา มีปัญหาโคตร <laughs> คือนั่นแหละ มันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของเราเองด้วยที่แบบ ไม่ไปเช็คให้ดีเนาะว่าแบบ requirement เนี่ย ถ้ามันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วมันจะต้องมีวีซ่านู่นนั่น แต่คือเราก็แบบด้วยความที่เราไว้ใจสายการบินไง เพราะว่ามันเป็นสายการบินแบบระดับท็อปของยุโรปอะ คือเราก็มั่นใจว่าเออ เราเชื่อใจเขาได้ เขาคงไม่แบบไม่บอกข้อมูลที่ผิดพลาดกับเราหรือไม่บอกข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนกับเราอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายตัดกลับไปที่วันวันบินวันนั้นใช่ไหมปอก็ ไม่ได้บินนะคะ ก็ cancel ตั๋วไปณตอนนั้นหน้าเคาน์เตอร์เลย ก็รู้สึกว่าเออ นั่งที่สนามบินไปนั่นแหละ แล้วก็หา flight ใหม่จากโตเกียวออกไปแคนาดากับสายการบินใหม่ กว่าจะจองตั๋วได้ก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วเนาะ อีกไม่นานก็เช้าแล้วอะไรเงี้ย คืนนั้นก็ติดอยู่ที่สนามบินฮาเนดะทั้งคืนเลย เพราะว่า ไม่มีที่ไปเนาะ แบบใช้เวลาค่ำคืนสุดพิเศษหนึ่งคืนแบบฟรีๆที่สนามบินฮาเนดะค่ะ มาถึงที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาแล้วใช่ไหมปอก็รู้สึกว่าเออหลังจากนี้ชีวิตมันก็คงจะดีขึ้นแล้วแหละแบบมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละมั้ง มีเวลาเลโอเวอร์ก่อนจะต่อ flight จากแวนคูเวอร์ไปโตรอนโตเกือบเกือบสามชั่วโมงเลยนะ Red flag อันแรกคือพอไปถึงปุ๊บ เรายังออกจากเครื่องไม่ได้เพราะว่าวันนั้นอะสภาพอากาศแบบแปรปรวนมาก กว่าจะออกจากเครื่องได้กว่าจะได้เหยียบสนามบินก็แบบสิบห้านาทีหลังเครื่องลงแล้วโอเคก็เสียเวลาไปสิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะแล้วเราก็ เริ่มเริ่มเดินไปต่อแถวตมซึ่งพอไปถึงอะภาพที่ปอเห็นคือตู้ตมแบบหลายตู้มากเลยนะแบบสิบเกือบสิบตู้เลยนะแต่ว่ามีพนักงานอยู่แค่สามคนกับคนอีกสามเท่าที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างหลังแบบคิวยาวมากก็ยังโชคดีที่มันไม่ได้นานมากแล้วก็แบบผ่านไปแบบ เรื่อยๆ ไม่ได้ติดมากก็ผ่านไปไม่มีอะไร พอไปถึง station ที่สองปุ๊บ เขาบอกว่าโอเค ตรงนี้ you ต้องรอให้เขาออก study permit ให้นะ ก็เดินเข้าไปข้างใน แล้วก็เหมือนเดิมเลยทุกคน พนักงานสามตู้กับคนต่อคิวอีกสามเท่า แต่รอบเนี้ยมันไม่เร็วเหมือนรอบก่อนแล้ว เพราะว่าเขาแบบต้องใช้เวลาเช็คเอกสารนู่นนั่นอะไรเงี้ยของแต่ละคนก็คือนานมาก แถวมันก็แบบขยับช้ามาก ก็แบบนั่งรอไปใช่ไหมคือ flight ปอมัน boarding ตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้า เพราะว่าเครื่องออกตอนเที่ยง ตอนนั้นก็เป็นเวลาแบบเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอะแล้วก็รู้สึกว่าเออเรามีเวลาถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะ ก่อนที่ gate จะปิดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบน่าน่าจะพอไหวอยู่มั้ง แล้วก็วิ่งวิ่งเอา ก็ไม่ไหวนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันไม่ทันนะก็คือนั่งไปนั่งมาสรุปก็ตกเครื่องนะคะ เพราะว่าคิวมันยาวมาก แล้วก็แบบเขายังทำของเราไม่เสร็จแล้วก็นั่งรอต่อไปอยู่ในห้องตมแล้วมันก็แบบเน็ตก็ไม่ค่อยจะดีโทรศัพท์ก็ไม่ได้ คือทำอะไรไม่ได้เลยจะแบบจะ cancel flight ก็แบบทำไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถโทรศัพท์ไปได้ แล้วแบบสัญญาณเน็ตก็ไม่มีจะเขียนอีโมอีเมลอะไรเงี้ยมันก็แบบติดขัดไปหมดเลยทุกคนแล้วก็เลยแบบเริ่มปล่อยวางอีกรอบแบบมันเหมือนมันเครียดมากๆ จนมันแบบหายเครียดก็แบบเออเอาเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันรอให้ study permit เสร็จก่อน สุดท้าย study permit ก็เสร็จออกมาเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรก็ยังถือเป็นความโชคดีที่ตมไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะผ่านมาได้สบายๆแค่รอนานหน่อย พอผ่านตมได้ study permit มาปุ๊บก็เดินตามทางสนามบินไปเรื่อยไปที่เคาน์เตอร์ต่อเครื่องในประเทศใช่ไหมเราก็เดินไปบอกเคาน์เตอร์ว่าเออขอโทษนะคะ คือพอดีหนูตกเครื่องเพราะว่าติดตมแบบช่วยเลื่อน flight ให้หน่อยได้ไหมเขาก็บอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาเขาก็เลื่อน flight ให้เดี๋ยวนั้นเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมันฉุกละหุกไปหมดเลยทุกอย่างทั้งทริปเนาะแต่ว่าก็ยังโชคดีที่เราแบบได้ flight ใหม่ทันทีเลย แล้วก็เดินไปขึ้นเครื่องตอนนั้นเลย ก็จะผ่าน security อะไรมานี่นั่นเสร็จสรรพขึ้นเครื่องก็นั่นแหละค่ะ สุดท้ายก็ได้มาถึงที่โตรอนโต เป็นการเดินทางที่แบบ มันมาทุกอย่างจริงๆแบบ flight โดน cancel เช็คอินไม่ได้ตก flight อะไรเงี้ย แต่ก็ยังถือเป็นความโชคดีที่แบบอย่างน้อยตมเราก็ไม่ได้ติดตมแล้วกระเป๋าเราก็ไม่หายเนาะถึงแม้เราจะตกเครื่องไม่งั้นมันจะแบบครบเซต combo เกินไปหน่อยแหละก็เหนื่อยเหนื่อยมากจริงทุกคนกว่าจะมาถึงตรงนี้มันแบบไม่ง่ายเลยอะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะ นอกเหนือจากการที่จะมาแบบนั่งบ่นเม้ามอยปัญหาชีวิตอะไรอย่างงี้ทั่วไปใช่ไหมปอก็อยากจะให้มันเหมือนกับเป็น case study กับคนอื่นๆ ในอนาคตนะที่อาจจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับปอเพราะว่าเออเราก็ไม่รู้จริงๆ เราก็ไม่ใช่คนที่เดินทางเก่งหรือแบบเดินทางบ่อย มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็มีแบบความผิดพลาดที่เกิดจากความแบบไม่รอบคอบหรือการเช็คข้อมูลไม่ดี คือส่วนหนึ่งอะมันแน่นอนว่ามันมาจากตัวเรา ส่วนหนึ่งฝั่งสายการบินนะคือเขาก็แบบไม่สนใจเราเลย คืออาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยความที่เราจองตั๋วถูกไปนะเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ก็แบบเป็นประสบการณ์ที่แย่จริงๆนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเสียตังค์ในราคาในจำนวนที่มันไม่ได้มากขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเราก็ได้เสียไปแล้วอย่างน้อยเราก็เป็นลูกค้าเขาอะแน่นอนปอยเชื่ออยู่แล้วว่าถ้าทุกคนสามารถแบบจ่ายแพงกว่าเพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายกว่าเขาก็คงจะจ่ายแพงกว่าอยู่แล้วแต่ในเคสที่แบบเรามีศักยภาพทางการเงินแบบไม่ได้ครอบคลุมมากขนาดนั้นเนาะ เราก็ต้องแบบว่าพยายามหาทางที่จะ save ตัวเองสำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะไม่ได้มีทางเลือกมากมายขนาดนั้นก็อยากให้ดูดีๆนะทั้งแบบเรื่องช่วงเวลาการ transit เลยว่าแบบเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมดูตั๋วดีๆว่าแบบ refund ได้ไหม หรือว่าดูสายการบินดีๆว่าเออเชื่อถือได้ไหม flight กี่ต่อลำบากไปไหมอย่างน้อยถ้าเกิดวิดีโอนี้นะได้ช่วยใครสักคนหนึ่งแค่แค่คนเดียวก็ได้ให้แบบว่าไม่ต้องมาตกอยู่ใน situation แบบเดียวกับที่โอปอเจอแค่นั้นก็รู้สึกว่า วิดีโอนี้แบบมันรู้เป้าหมายแล้วอะอย่างน้อยมันก็ยังมีประโยชน์เนาะสิ่งที่เราเจอมาก็แบบอยากจะแชร์ให้ทุกคนเพื่อที่ว่า จะได้ไม่โดนสายการบินทิ้งแบบนี้นะคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆหลายๆคนที่จะเข้ามาดูด้วยนะหลังจากนี้ปอตั้งใจไว้ว่าจะทำวิดีโออีกหลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศแคนาดาเนาะเพื่อเหมือนกับเป็นการบันทึกช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่เอาไว้ตั้งใจไว้ว่าอยากให้คลิปวิดีโอ YouTube เหล่านี้เป็นเหมือนกับการบอกเล่าเรื่องราวของปอให้กับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนาะได้เห็นชีวิตของปอตอนอยู่ที่นี่ว่าเออเป็นยังไงบ้างอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกับที่ปอได้เห็นกันเลยตั้งใจจะทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมาแชร์ประสบการณ์นะคะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย